สวัสดีค่ะ แอดมินน้องจากเพจ Minana นะคะ วันนี้แอดจะมาโชว์วิธีการประกอบรถเข็น สามล้อรุ่น ทู in วัน ของเรานะคะ ว่าจะประกอบง่ายแบบไหนนะคะ มาดูกันเลยค่ะ การประกอบรถเข็นตัวนี้นะคะ เราต้องมีตัวช่วยหนึ่งตัวค่ะ คือไขควงอันนี้นะคะ เอาไว้ไขน็อตตัวนี้นะคะ ที่เสียบเข้ากับรถค่ะ ไขตัวนี้ออกมาก่อนเลยค่ะ ไขออกมาแบบนี้นะคะ อีกข้างหนึ่ง ใส่ตัวนี้ลงไปนะคะ ใส่อันนี้ลงไปค่ะ
Wow.
ก็ใส่ช่องนี้นะคะใส่ด้านนี้ค่ะ แล้วก็ใช้ไขควงไขเข้าไปให้แน่นนะคะ อันนี้นะคะ ปิดลงอย่างนี้ค่ะ อ่า ได้แล้วค่ะ ต่อมานะคะ ใส่อันนี้ลงไปค่ะ ใส่ลงไปแน่นแล้วนะคะ อันนี้เบาะนะคะ ใส่ตรงด้านนี้ค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้ แล้วก็ลงล็อกแบบนี้นะคะ เบาะนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ด้านนี้นะคะ ดูล็อกนะคะ ช่องเขาเขาจะมีล็อกตรงแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปให้ตรงล็อกแล้วก็บิดนี่ค่ะ อ่า อันนี้ใส่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดันเข้าไปได้เลยค่ะ ใส่ร่มด้านนี้นะคะ เสียบช่องนี้แล้วกดลงเลยค่ะ กดลงไปนี่นะคะ ให้แน่นร่มก็ อันนี้พักเท้านะคะ นี่จะเป็นพักเท้าค่ะ ใส่แบบนี้นะคะ พักเท้า ใส่ล็อกนี้ก่อน อันนี้ให้ตรงล็อกนะคะ เราใส่อันนี้ลงไป แล้วใช้ตัวนี้นะคะ อ่า น็อตตัวนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะ ไขออกใส่ลงไป อันนี้นะคะ อ่า ได้แล้วค่ะ ใส่น็อตช่องนี้นะคะ หมุนใส่ช่องนี้ค่ะ แล้วก็หมุนให้แน่นค่ะ อ่า แน่นแล้ว อันนี้เป็นน็อตตัวสุดท้ายนะคะ เอาไว้ล็อกด้ามจับด้านหลังอย่างนี้
Wow.
เราดันลง ตรงนี้ช่องน็อตนะคะ ดันให้ลงตรงช่องนี้ แล้วก็ใส่น็อตลงไปค่ะ ดันลงแบบนี้นะคะ แล้วใส่น็อตลงไปค่ะ อันนี้นะคะ ถ้าหมุนไม่เข้าใช้ตัวนี้ช่วยได้เลยค่ะ นี่ใช้ตัวนี้นะคะ ไขให้สนิทแบบนี้แล้วเราก็ เอาน็อตตัวนี้นะคะ มาใส่ด้านหน้าแบบนี้ค่ะ แล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ แบบนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ พอใส่เสร็จแล้วก็ อันนี้นะคะ ใส่ดันลงไปแบบนี้เลยค่ะ ก็เรียบร้อยนะคะ ของเรามีเสียงเพลงด้วยนะคะ ลูกค้า อันนี้นะคะ จะมีปุ่มเปิดปิดเสียงเพลงนี้เร่งเสียงได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ โดยต้องใส่ถ่านด้านล่างนี้นะคะ จะเป็นถ่านด้านนี้นะคะ เป็นถ่าน สอง เอ สามก้อนนะคะ ใส่ถ่านด้านนี้แล้วก็จะมีฝาปิด แล้วก็ใช้ไขควงปิดด้านนี้ค่ะ ตัวบังแดดนะคะ สามารถใช้ได้สองสเต็ปนะคะ อันนี้เราจะพับเก็บแบบนี้ก็ได้ค่ะ แบบนี้ หรือว่าจะคลุมประมาณนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็ได้ค่ะ แบบนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ สามารถให้น้องปั่นเองก็ได้ หรือจะเป็นคุณแม่เข็นด้านนี้ก็ได้นะคะ
Wow.
อันนี้สามารถถอดได้นะคะ ร่มตัวนี้ถอดได้นะคะ จะใช้แบบไม่มีร่มก็ได้นะคะ ฝากสินค้าตัวใหม่อันนี้ของเราด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Minana และช่อง YouTube ของเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย